พิษรักทัณฑ์ซาตาน ตอนที่ 29 ใบหน้าคมเข้มในตอนนี้ซีดเซียว จนคนมองแทบอยากจะร้องไห้ออกมา ลักษณารีเอื้อมมือไปไล้แก้มสากของสามีด้วยความเสียใจ โกรธตัวเองที่ยังยอมใจอ่อนมาหาเขาอีกครั้ง และโกรธยิ่งกว่าที่รดิศทำตัวโง่ๆไม่ยอมหนีกระสุนจากคุณตาของเธอ คนโง่ เสียงหวานสั่นเครือเมื่อมือมาหยุดอยู่ตรงแผลที่เขาโดนยิง เธอรู้ว่าพ่อเลี้ยงวสุยังปราณีรดิศมาก เพราะว่าท่านคงกลัวว่าเธออาจจะขาดใจตาย หากรดิศนั้นเป็นอะไรไป ตั้งแต่วันนั้น ยังไม่ตื่นขึ้นมาเลยลูก เหมือนว่าจะมีไข้ด้วย ขวัญข้าวเดินเข้ามาและลูบไหล่ของลูกสะใภ้ด้วยความเห็นใจ พิงค์ขอโทษนะคะ ขอโทษที่ทำให้พี่โรมต้องโดนยิงแบบนี้ กราบขอโทษขวัญข้าวด้วยความเสียใจสุดซึ้ง เพราะเธอ เขาถึงต้องเจ็บตัวแบบนี้ อยากจะตัดใจจากเขามากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยต้องการให้ผู้ชายคนนี้บาดเจ็บเลยสักครั้ง เขาเจ็บ แต่คนที่เจ็บยิ่งกว่าก็คือเธอ มันไม่ใช่ความผิดของพิงลูก พี่เขาทำตัวเอง มันคงจะเป็นเวรกรรม ขวัญข้าวระบายยิ้มเศร้าๆ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เจ็บปวด เมื่อเห็นสภาพของลูกชายตัวเอง แต่มันคงเทียบไม่ได้กับจิตใจของลูกสะใภ้ อย่าบอกเขานะคะว่าพิงค์มาเยี่ยม คนที่หัวใจแหลกสลายไปแล้วอ้อนวอนมารดาของสามี แม่เข้าใจความรู้สึกของพิงค์นะ ยังไงหนูก็ยังเป็นลูกสาวของแม่อีกคน ขวัญข้าวลูบศีรษะลูกสะใภ้ เรื่องแบบนี้เวลาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาทุกอย่างได้ คงตัดสินใจแล้วที่จะเดินหันหลังให้กับรดิศสินะ หากมันไม่ถึงจุดที่ทนไม่ไหวจริงๆ หญิงสาวก็คงไม่เลือกทางเดินแบบนี้ ก็เหมือนเธอในตอนนั้นเช่นกัน ที่เลือกที่จะหนีไปให้ไกล ไปจากคนที่เรามอบหัวใจให้ แม้ว่าเขาไม่เคยเห็นค่ามัน พิงค์ กลับมา ทั้งขวัญข้าวและลักษณารี หันไปมองคนไข้บนเตียง แขนแกร่งนั้นยกขึ้นกลางอากาศ ราวกับว่าต้องการคว้าตัวตนของเธอที่ยังล่องลอยอยู่ในความฝันของเขา เจ้าของชื่อ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาดี เพราะลำคอของเธอมันตีบตันจนจุกไปทั้งตัว น้ำตาใสๆไหลรินลงมาไม่อาจห้ามได้สักนิด ทั้งรักทั้งชัง เจ็บปวดไปในเวลาเดียวกัน เธอเหนื่อยอยากพักผ่อน แต่ในขณะเดียวกัน เธอไม่เคยต้องการให้ผู้ชายคนนี้เจ็บปวดแบบนี้เลยสักนิด รดิศต้องเจ็บปางตาย เพราะว่าเธอดื้อด้านไม่ยอมลงมาคุยกับเขา ชีวิตผมยอมให้พิงค์ ถ้าพ่อเลี้ยงต้องการแบบนั้นก็ลงมือเถอะครับ คำพูดของเขาในคืนนั้นเธอได้ยินอย่างชัดเจน ใครจะคิดว่าชายหนุ่มจะทำอะไรบ้าบอแบบนั้นลงไป คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ถึงได้เอาตัวรับกระสุนอย่างเต็มใจ พี่ขอโทษ อย่าไปนะพิงค์กลับมา เสียงแหบพร่าเว้าวอนทั้งที่ยังหลับตา เหงื่อเม็ดใหญ่ผุดขึ้นเต็มใบหน้าที่ซีดเซียว พี่โรม ลักษณารีไม่อาจฝืนใจตัวเองได้ รีบคว้ามือสามีมากุมเอาไว้ มืออีกข้างหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาซับเหงื่ออย่างห่วงใย ขวัญข้าวมองภาพตรงหน้าน้ำตาก็เอ่อคลอขึ้นมา ต้องเจ็บตัวก่อน ถึงจะรู้ว่าคนสำคัญที่ควรจะอยู่ดูแลไปตลอดชีวิตนั้นคือใคร บทเรียนครั้งนี้ช่างหนักหนาสาหัสสำหรับละดิดเหลือเกิน สงสารลูกชายตัวเอง แต่ลักษณารีกลับสาหัสยิ่งกว่า พิงค์อยู่กับพี่นะ ลักษณารียิ้มทั้งน้ำตา แต่มันเป็นรอยยิ้มที่แสนจะเศร้าเหลือเกิน เธอจะอยู่กับเขาแค่ตอนนี้เท่านั้น ถ้างั้นแม่ขอออกไปตามหมอก่อนนะจ๊ะพิงค์ ขวัญข้าวปล่อยให้ลูกสะใภ้ได้อยู่กับลูกชายของเธอตามลำพัง แม้จะรักและเป็นห่วงทั้งสองมากเพียงใด แต่คนเป็นแม่อย่างเธอก็ไม่อาจเอื้อมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เปราะบางในตอนนี้ได้ เธอเคารพการตัดสินใจของลักษณารี นอนนะคะ พิงอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆพี่โรม แล้วก็จะจับมือไว้แบบนี้ สิ้นเสียงที่บอกออกไป ระดิษมีท่าทีผ่อนคลาย มุมปากหนายกยิ้มขึ้นเล็กน้อยคล้ายกับกำลังฝันดี มือบังไหล่แก้มสากที่มีความร้อนแผ่ซ่านขึ้นมาอย่างสั่นระริก เขามีไข้แทรกเข้ามาจริงๆด้วย หากตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอพิงค์ ขอให้พี่โรมยอมรับการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยนะคะ มันหนักอึ้งจนยากที่จะลืมตาขึ้นมา เสียงพูดคุยข้างๆหูนั้น บ่งบอกให้รู้ว่าตอนนี้เขาได้สติขึ้นมาแล้ว เปลือกตามันหนักเหลือเกิน แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ค่อยๆปรับตัว พยายามลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ปรับสภาพเล็กน้อย เพราะว่ายังไม่ชินกับแสงสว่างในห้อง โรม คุณแม่คะ โรมฟื้นแล้วค่ะ เสียงใสๆนั่นคือเสียงของระริน ระดิษยิ้มออกมาเล็กน้อย เมื่อหันมาเจอหน้าตื่นตระหนกของยายตัวแสบ ที่ตะโกนร้องเรียกมารดาพอดี อีกไม่กี่วิต่อมา ร่างของคนเป็นแม่ก็รีบวิ่งพรวดเข้ามาที่เตียงทันที แม่ครับ อยากจะขอโทษที่ทำให้ท่านผิดหวัง เขารู้ตัวว่าเขาผิดเต็มประตูทุกอย่าง เจ็บไหมลูก ขวัญข้าวลูบศีรษะลูกชายคนรอง คำถามคำแรกที่เอื้อนเอ่ยออกมานั้นทำให้ระดิษน้ำตาซึม เจ็บครับแม่ หัวใจของลูกชายคนนี้มันร้าวไปทั้งดวง แต่คงเทียบไม่ได้กับผู้หญิงคนนั้น คนที่เขาทำร้ายเธอมานักต่อนัก ค่อยยังชั่วแล้วล่ะครับ เอาเลือดชั่วๆออกไปบ้างก็ดีเหมือนกัน พยายามลุกขึ้นนั่ง โดยที่มีระรินวิ่งอ้อมมาอีกด้านช่วยประคองอย่างเป็นห่วง แม้จะโกรธที่พี่ชายตัวเองทำร้ายเพื่อนรักอย่างลักษณารี จนเกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ แต่ก็ยังรักและเป็นห่วงระดิษ เพราะสภาพของระดิษในตอนนี้มันดูไม่ได้จริงๆ ยังจะมาพูดอีก เกือบจะตายแล้วนะ ระรินอดที่จะแขวะไม่ได้ บางที ตายไปก็คงไม่เจ็บเหมือนกับตอนนี้ เขายังไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง เมื่อขาดอีกครึ่งชีวิตไปแบบนั้น โรมคิดผิดแล้วล่ะ คนที่จะเจ็บปวดที่สุด ก็คือคนที่ยังอยู่ หากโรมทำแบบนั้น ก็เท่ากับว่า โรมทำร้ายคนคนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และโรมก็คงไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีก เรื่องนี้จะติดอยู่ในใจของน้องเขาไปตลอดชีวิต อย่าคิดจะทำแบบนั้นอีกนะลูก แล้วน้องเขามาบ้างหรือเปล่าครับ แม้จะเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ แต่เขาก็ยังคาดหวังว่าคนตัวเล็กจะมาหาเขาบ้าง แต่คำตอบที่ได้รับทำให้ผู้ชายที่เคยมั่นใจในทุกๆเรื่อง ยิ้มอย่างขมขื่น นั่นสินะ ลักษณารีจะมาทำไม ในเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอนั้นขาดสะบั้นลงไปแล้ว ด้วยฝีมือของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีอย่างเขา หนูรินดูพี่ด้วยนะลูก แม่จะลงไปซื้อของกินมาให้ ขวัญข้าวหันไปสั่งลูกสาวคนเล็ก ก่อนจะบีบมือให้กำลังใจกับระดิษ เธอจำเป็นต้องโกหก เพราะว่าลักษณารีได้ขอร้องเอาไว้ เรื่องแบบนี้ทางเดียวที่จะช่วยทั้งสองคนได้ก็คือเวลา พักรักษาตัวให้หาย แล้วค่อยเดินหน้าสู้ใหม่ แม่เองก็เคยใจแข็งเหมือนกับหนูพิงค์ แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้แก่ความรักที่พ่อมีให้แม่เหมือนกัน เธอเชื่อว่าเชื้อคงไม่ทิ้งแถว ถึงขนาดยอมเสี่ยงตายขนาดนี้ ลูกชายของเธอคงไม่ยอมแพ้ต่อความรักง่ายๆแน่นอน ครับแม่ ผมจะสู้ต่อไปเรื่อยๆรดิศยิ้มออกเมื่อได้กำลังใจจากมารดา หนูรินจะช่วยอีกแรง ที่ช่วยเนี่ยเพราะสงสารพิงค์หรอกนะ เพื่อนของหนูรินควรจะมีความสุขไม่ใช่นอนหลับไปพร้อมน้ำตา หลังจากรับร่างของมารดาที่เดินออกไปแล้วรลินก็ยืนกอดอกแล้วรัวคำพูดใส่พี่ชายตัวดี พี่ผิดเองแหละ จะด่าจะว่าอะไรก็ตามสบาย ยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา คนที่ทำความผิดก้มหน้ายอมรับโดยสดุดียังไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ขนาดรามินยังส่ายหน้ากับการกระทำของเขาเลย โรมนะโรม หนูรินเองก็จนปัญญา มองแล้วก็อดสงสารไม่ได้รดิศไม่เคยตกอยู่ในสภาพแบบนี้ กว่าจะรู้ตัวว่าขาดลักษณารีไปไม่ได้ ทุกอย่างมันก็สายไปแล้ว ฮึ ตอนนี้พ่อเลี้ยงวสุ คงจะเกลียดพี่เข้ากระดูกดำไปแล้วล่ะรดิศบอกเสียงเศร้า ลักษณารีเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อเลี้ยงวสุ ไม่แปลกหากท่านจะเกลียดเขาจนสาดกระสุนใส่โดยไม่ลังเลแบบนั้น หนูริน พี่อยากไปหาพิงค์ แค่ได้เห็นเสี้ยวหน้าก็ยังดี จะบ้าเหรอ โรมเพิ่งจะฟื้นนะ ร่างบางเปล่งเสียงออกมาแทบจะตะโกนด้วยซ้ำไปครั้งนี้ไม่บาดเจ็บหรอก คงโดนพ่อเลี้ยงวสุจอกกะโหลกเข้าให้มากกว่า ก็มันคิดถึงเมียนี่ อยากเห็นหน้าเมีย เจ็บกายไม่เท่าไหร่ แต่เจ็บหัวใจนี่สิ เขาต้องการกำลังใจ ที่เมื่อก่อนแล้วไม่คิด พิงค์น่ะนะ ทุ่มเทให้โรมทุกอย่าง ผู้ชายตาบอด เห็นกงจักเป็นดอกบัว เพชรอยู่ในมือแท้ๆ ยังกล้าที่จะขว้างทิ้ง เป็นยังไงล่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งโมโห รู้แบบนี้ เธอยื่นมือเข้าไปช่วยลักษณารีตั้งแต่แรกก็ดี เพื่อนรักของเธอก็ช่างกระไร มีเรื่องทุกข์ใจ ไม่ยอมปริปากเล่าให้เธอฟัง นี่ถ้าเธออยู่ด้วยนะ อย่าพะแพง ไม่มีวันทำตัวชั่วๆใส่ลักษณารีได้หรอก พี่มันโง่เองแหละ ภาพในวันเก่าๆ ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด อะไรที่ทำให้เขาคิดว่าผู้หญิงร้อยเล่ห์กันนะ ระดิษไอ้คนโง่ แม่งโง่ชิบหายเลยวะ รอให้ดีกว่านี้ก่อนก็แล้วกัน คอยคิดอีกทีว่าจะทำยังไง คนเป็นน้องถอนหายใจเฮือกใหญ่แต่พอเห็นแววตาที่มีความหวังขึ้นมาของพี่ชาย มันก็ทำให้เธอสงสาร ถึงจะโกรธที่รดิศทำตัวไม่น่ารัก แต่เธอก็ยังปรารถนาให้เขามีความสุข อยากได้ยินเสียงเมียตัวเองหรือเปล่า หนูรินจะลองโทรหาพิงค์ โทรเลย แค่เสียงก็ยังดี แต่ว่าจะรับหรือเปล่าหนูรินก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รดิศพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะรอฟังอย่างใจจดใจจ่อให้ภรรยานั้นรับสายรรินกดเปิดลำโพงเพื่อที่จะให้รดิศได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ห้ามส่งเสียงนะหนูรินจัดการเอง มือบางยื่นไปปิดปากพี่ชายตัวเองเอาไว้แล้วสั่งกำชับ รดิศพยักหน้ารับแต่โดยดี เขาเองก็อยากจะคุยกับลักษณารี แต่ว่าเธอคงไม่อยากจะเสวนากับเขาสักเท่าไหร่ หากคนตัวเล็กได้ยินเสียงเขา เธออาจจะกดวางสาย แล้วคราวนี้คงยากที่จะได้ติดต่อกับเธออีก รอสายไม่นานนัก อีกฝ่ายก็กดรับสาย พิงค์หนูรินเองนะ เป็นยังไงบ้าง ก็สบายดี แล้วหนูรินล่ะเป็นยังไงบ้าง เสียงที่ดูอิดโรยของเธอนั้นทำให้รดิศอยากจะพุ่งไปบ้านของภรรยาโดยด่วน เขาอยากเห็นว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง ได้กินข้าวกินปลาบ้างหรือเปล่า ระยะหลังๆมานี้ ลักษณารีผอมกว่าเดิมเยอะ จะว่าสบายก็ไม่เชิง ตอนนี้กำลังกลุ้ม ปวดหัวไปหมดเลยพิงค์ รดิศหรี่ตามองน้องสาวจอมแสบ มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าหนูริน ลักษณารีรีบถามด้วยความตกใจ เธอกลัวว่าจะเป็นรดิศ ไม่รู้ว่าอาการของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เธอตัดสินใจที่จะไม่กลับไปหาผู้ชายเลือดเย็นอย่างเขาแล้ว ก็แค่เป็นห่วง ที่เธอเป็นสาเหตุทำให้ชายหนุ่มโดนยิง ก็โรมนะสิ โรมยังไม่ฟื้นเลยนะพิงค์ตัวเนี้ยร้อนจี มีไข้แทรกเข้ามา นอนเพ้อถึงพิงค์ตลอดเลย รดิศถึงกับยกนิ้วให้กับน้องสาวจอมเจ้าเล่ห์ ตอนนี้ชายหนุ่มนั่งลุ้นระทึกว่า ลักษณารีจะตอบกลับมาเช่นไร ทางฝ่ายลักษณารีนั้นได้แต่เม้มปากตัวเองเข้าหากันแน่น หรือว่าเธอควรจะไปดูอาการของรดิศอีกสักครั้งดีนะ ที่หนูรินพูดน่ะ ไม่ได้อยากให้พิงค์ยอมยกโทษ หรือว่ากลับมาคืนดีกับโรมนะ แต่เพราะว่าตอนนี้โรมเอาแต่เพ้อถึงพิงค์ จริงๆ หนูรินไม่เคยเห็นพี่ชายตัวเองเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดมา ถ้าโรมไม่รักพิงค์คงไม่ยอมยืนเฉยๆ ปล่อยให้คุณตาของพิงค์ยิงหรอก เสียงหวานนั้นเงียบลงไป จนคนรอฟังใจหายวับไปกับตา หญิงสาวคงจะลำบากใจมากสินะ รดิศยิ้มออกมาอย่างขมขื่น บอกตัวเองในใจว่าจะเศร้าไปทำไม ในเมื่อตัวเองลั่นเอาไว้ตั้งแต่แรกว่า ขอแค่ได้ยินเสียงของคนตัวเล็กแค่นี้ ก็ดีถมเทแล้ว อีกอย่าง ความเสียใจที่เขาได้รับในตอนนี้ ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งที่ลักษณารีทนเจ็บเลยสักนิด ขอโทษนะหนูริน แต่ว่าพิงต้องวางสายแล้วล่ะ คุณพ่อมาพอดีนะ โอเค งั้นฝันดีนะพิง อีกฝ่ายตอบกลับมาว่าฝันดีเช่นกัน ก่อนที่สายจะตัดไประรินยักไหล่ก่อนจะหันมามองหน้ารดิศที่นั่งนิ่งไม่ขยับเขยื้อน ยื่นมือออกไปกุมมือหนาของพี่ชายเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง แล้วบีบเบาๆเพื่อให้กำลังใจ พี่ไม่เป็นไรหรอก พิงโดนทำร้ายความรู้สึกมากกว่านี้อีก พี่ทนได้หนูริน คนที่บอกว่ายังไหว แต่กระแสน้ำเสียงนั้นช่างอ่อนแรง แหบพร่านิดๆระรินน้ำตาคลอ เพราะสงสารพี่ชายจับใจ สาวน้อยเคลื่อนตัวไปโอบกอดระดิษเอาไว้ ก่อนจะแอบเช็ดน้ำตาตัวเองออกอย่างรวดเร็ว พี่สะใภ้ของหนูรินต้องเป็นพิงเท่านั้นนะ คนอื่นหนูรินไม่ยอมจริงๆด้วย โรมต้องทำทุกอย่างเพื่อชนะใจพิง ให้เพื่อนรักของหนูรินกลับมาให้ได้ เธอรู้ดีว่าหากพูดปลอบโยนคงไม่ใช่แนวของระดิษ หนำซ้ำคงทำให้เขารู้สึกอ่อนล้าเข้าไปใหญ่ เพราะพี่ชายคนนี้นิสัยคล้ายๆกับเธอนั่นแหละ ไม่ต้องห่วง พิงค์คือเมียคนเดียวของพี่ และจะไม่ยอมปล่อยให้ไอ้ผู้ชายหน้าไหน มางาบเมียตัวเองไปหรอก หนึ่งในนั้นอาจจะมีเพื่อนสนิทของเขารวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง เขารู้ดีว่าคีรติมันไม่สนใจหรอกว่าลักษณารีจะผ่านเขามาแล้ว เพราะว่ามันรักเมียของเขาด้วยหัวใจจริงๆ บอกตามตรงว่าเขาเองก็แอบหวั่นๆ ผู้หญิงน่ะ มักแพ้ความดีและยอมใจอ่อนให้กับผู้ชายแนวนี้ในยามที่หัวใจตัวเองอ่อนแรง เขาต้องรีบออกจากโรงพยาบาลให้ไวที่สุด ไม่อย่างนั้น ดวงใจคงจะต้องโดนช่วงชิงไปแน่ๆ ถึงมันจะบอกว่าลักษณารีไม่มีวันรักใครได้อีกก็เถอะ แต่เขาหวาดกลัวไปหมด ได้แต่นั่งนั่งนอนๆแบบนี้ หัวใจมันแทบจะระเบิดออกมา อยากจะไปหาคนตัวเล็กแทบแย่ เพราะอย่างนั้น ตอนนี้พ่อเลี้ยงวสุคงจะไม่กีดกันแล้ว ตามคำขอร้องก่อนที่จะโดนกระสุนนั่น ไปถามหมอให้หน่อยว่าพรุ่งนี้ออกเลยได้ไหม คนใจร้อนอยากเห็นหน้าเมียสั่งน้องสาว โรมใจเย็นๆสิตัวเองเพิ่งจะฟื้นเองนะ จะไปตามหัวใจตัวเองกลับคืนมา ก่อนอื่นร่างกายต้องแข็งแรงก่อนนะ ถ้าไม่เชื่อหนูริน หนูรินจะไม่ช่วยจริงๆนะ ระรินบอกอย่างใจเย็น ไม่ใช่ว่าเธอไม่เข้าใจความรู้สึกพี่ชายตัวดี ถึงจะโดนยิงจุดไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ถ้าแผลปริขึ้นมามันจะเป็นเรื่องใหญ่เอาได้ ใช่ รักษาร่างกายตัวเองให้ฟิตก่อนเถอะ เพื่อจะโดนสอยอีกรอบ รามินเดินล้วงกระเป๋ากางเกงเข้ามาทันได้ยินที่ระรินสอนคนเป็นพี่อย่างระดิษ พิงยังอยู่ที่บ้าน ไม่ได้หนีไปไหนหรอกไปสืบมาให้แล้ว ฝากหน่อยนะ กลัวพ่อเลี้ยงวสุจะเล่นตุกติก เอาแบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวว่างๆหนูรินจะลองเข้าไปหาพิงเอง พ่อเลี้ยงวสุคงไม่อะไรกับหนูรินหรอก ระดิษจับมือน้องสาวตัวแสบ ใบหน้าที่ซีดเซียวยิ้มร่าออกมาได้ ไม่ต้องมายิ้มเลยโรม ดูแลตัวเองดีๆ คิดบ้างสิว่าพิงคงไม่อยากให้โรมอยู่แบบนี้ รู้ไหมว่าพิงร้องไห้จนเป็นลมไปเลยนะตอนที่โรมโดนยิงน่ะ แล้วพิงเป็นยังไงบ้าง เป็นลมไปแบบนั้น มีแผลตรงไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ระดิษกังวลใจ ไม่รู้ว่าคนตัวเล็กได้รับบาดเจ็บบ้างหรือเปล่า ตอนนั้นเท่าที่จำได้คือชาติชายเป็นคนจับตัวลักษณารีเอาไว้ รามินกับละรินมองหน้ากันก่อนจะส่ายศีรษะกับความเป็นห่วง ที่ระดิษมีให้กับลักษณารี บางครั้งมันก็ออกจะเกินไปหวังแต่ว่าฝ่ายหญิงจะเปิดใจอีกสักครั้งเพื่อให้โอกาสคนที่เคยทำผิดเข้าไปนั่งในหัวใจอีกสักรอบ นกน้อยสองตัว บินมาเกาะขอบระเบียงห้องนอนของเธอ เหมือนว่ามันกำลังหยอกล้อกันอย่างมีความสุข เธอแอบได้ยินเสียงร้องในแบบฉบับของมัน หากเปรียบเป็นมนุษย์ ทั้งคู่ก็คงกำลังจะหัวเราะคิกคักกัน แต่สุดท้าย มันก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าทั้งคู่ ลักษณารีได้แต่แงนมองตาม แล้วก็นึกอิจฉานกสองตัวนั้น จะครบ2 อาทิตย์แล้วหลังจากที่ระดิษเข้าโรงพยาบาลไป ป่านนี้เขาคงจะออกมาจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ ตอนที่ระลินโทรมาหาบอกว่าระดิษยังไม่ฟื้น แถมยังมีไข้แทรกเข้ามา เธอเกือบจะขับรถไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนั้น แต่ก็ยั้งตัวเองเอาไว้ได้ เธอกำลังสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าควรอยู่แบบนี้ต่อไป หรือกลับไปหาผู้ชายคนนั้นดี คนที่ยอมแลกชีวิตเพียงเพราะอยากให้เธอเชื่อว่าเขารักเธอ แต่ถ้าพระแพงกลับเข้ามาอีกล่ะ เขาก็คงจะสละชีวิตให้กับผู้หญิงคนนั้นได้เหมือนกันใช่หรือเปล่า เสียงเคาะประตูเรียกให้ลักษณารีตื่นจากห้วงความคิดของตัวเอง ร่างบางเดินไปเปิดประตู แต่พอเห็นคนที่ยืนตรงหน้าแล้วก็ถึงกับตกใจ ก่อนที่จะแปลเปลี่ยนเป็นความดีใจแทน เมื่อคนที่มาหาเธอก็คือระริน มาได้ยังไงเนี่ยหนูริน ดึงร่างบางเข้ามาในห้อง ตอนนี้กลายมาเป็นเพื่อนรักเหมือนเดิม ไม่ได้มีตำแหน่งน้องสาวเพิ่มมาอีก แล้วมากับใคร คุณตาล่ะว่าอะไรบ้างหรือเปล่า ทีละคำถามสิคะพี่สะใภ้ มือบางแซงยกมือปิดปากตัวเอง ทำเหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดคำคำนั้นออกไป แต่ความจริงแล้วระลินอยากจะดูอาการของลักษณารีมากกว่า ขอโทษนะพิงค์ คือหนูรินลืมไป เพื่อนสาวของเธอนั้นยังคิดมากกับเรื่องพวกนี้อยู่ ไม่เป็นไรหรอก พิงค์ก็แค่ยังรู้สึกแปลกๆนะ เธอเองก็อยากกลับไปที่บ้านนั้นเหมือนกัน อยากจะไปขอขมาอติวิทย์กับขวัญข้าว เรื่องที่ระดิษต้องเจ็บตัวแบบนั้น มันเป็นความผิดของเธอเหมือนกัน คือที่หนูรินมาวันนี้ อยากจะมาขอร้องพิงค์ ระลินเล่นตามบทที่เธอคิดขึ้นมา จับมือพี่สะใภ้ทำหน้าเศร้า จนลักษณารีเริ่มใจไม่ดีขึ้นมา เป็นอะไรหรือเปล่าหนูริน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ อาจจะเกี่ยวกับระดิษไม่อย่างนั้นระลินคงไม่ใช้คำว่าขอร้อง พิงค์ โรมน่ะตรอมใจ ไม่ยอมกินข้าวกินปลา ร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร วันๆเอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในบ้าน จนทุกคนเป็นห่วง หนูรินไม่เคยเห็นพี่ชายตัวเองเป็นแบบนี้เลยนะ ค่ำมาบางคืนก็มีไข้ คุณแม่ต้องคอยเฝ้า ท่านบอกว่าโรมเอาแต่ร้องหาแต่พิงค์คนเดียว สิ่งที่เธอพูดมา แม้มันจะไม่เป็นความจริง 100% แต่ระดิษก็มีอาการแบบที่พูดมาสัก 70% ได้ บางวันก็นั่งเหม่อจนล่วงเลยเวลาที่ต้องหาอะไรลงท้อง กลางคืนก็ชอบละเมอหาเพื่อนรักของเธอตลอดเวลา เขาคงจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว ลักษณารีบอกไม่สบตาละริน ในใจเป็นห่วงจนทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ดีแน่ๆ แต่ หนูรินเข้าใจนะว่าโรมทำตัวไม่ดีทำให้พิงต้องเจ็บปวดจนตัดสินใจแบบนี้ หนูรินเองก็โกรธโรมมากเลยนะตอนที่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้เนี่ยสิถ้าได้เห็นสภาพของโรม พิงจะเข้าใจ ที่เขาเรียกว่าโกรธไม่ลงมันเป็นยังไง แต่ว่าเราสองคนหย่ากันแล้วนะหนูริน พิงเองก็ไม่ใช่ภรรยาของเขาอีกต่อไป แต่สำหรับโรมพิงยังเป็นภรรยาของเขา เป็นผู้หญิงที่โรมรัก หนูรินมองเพื่อนรักตัวเองไม่คิดว่าบทจะแข็งก็แข็งขึ้นมาจนน่ากลัวใช่เล่น ลักษณารีคงจะเจ็บมาเยอะ ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังเธอเองก็ไม่รู้อะไรมากว่าแต่พี่ชายเธอนั้นใช้ชีวิตสุดโต่งขนาดไหนกันนะ พิงค์ ไม่มีผู้ชายที่ไหนหรอกนะที่ยอมเสี่ยงชีวิตยอมตายเพียงเพราะคำว่ารัก เกิดมาหนูรินยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโรมน่ะยอมทำอะไรแบบนั้นลงไป ลองคิดดูดีๆสิ ถ้าวันนั้น โรมตายไปจริงๆ พิงจะทำยังไง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิษรักทัณฑ์ซาตานตอนที่ 29 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะตอนนี้เนี่ยอีตาโรมของเราก็ยังอยู่แบบล่องลอยไปมานะคะเพราะว่าหนูพิงของเราเนี่ยยังไม่ยอมใจอ่อนง่ายๆยังไงก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะทุกคนส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ